สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นอาทิตย์สำคัญนะครับที่เราทุกคนรอคอย ในการประกาศรายชื่อนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่จะทำการแข่งขันกับทีมชาติจีนที่เมืองเซินหยางนะครับ ในวันที่ หก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ นัดนี้เป็นนัดสำคัญอย่างยิ่งครับไทยเราจะแพ้ไม่ได้เลย แล้วก็มีกระแสข่าวอาการบาดเจ็บ นะครับของนิโคลัสมิเกลสัน ก็เป็นที่แน่นอนแล้วครับว่านิโก้เนี่ยไม่สามารถจะลงทำการแข่งขันช่วยทีมชาติไทยได้ในแมตช์นี้ รวมทั้งนะครับพรรษาเหมวิบูลย์เองก็ไม่สามารถจะลงทำการแข่งขันได้เช่นเดียวกัน ซึ่งแผงหลังเราเนี่ยนะครับก็เหลือเอเลสดอเลาะนะครับสุพรรณทองสงก็คิดว่านะครับน่าจะมีตัวเสริมเข้ามานะครับว่าจะมีใครบ้างที่จะเข้ามาช่วยเสริมทัพทีมชาติไทยในช่วงเวลาที่ผู้เล่นตัวหลักนะครับสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับไม่สามารถจะลงแข่งขันได้ในครั้งนี้นะครับ มาซาฮดะอิชินะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยก็จะประกาศรายชื่อนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยการถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ เราจะสามารถรับชมแล้วก็ รับฟังนะครับว่า ผู้เล่นนะครับที่อิชิเลือกเนี่ย ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีใครบ้างและใครจะเข้ามาทดแทนนะครับ ก็มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่น่าจับตามอง นะครับกระแสข่าวช่วงนี้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเจ้าบุ๊กนะครับเอกนิษฐ์ปัญญา ในช่วงนี้นะครับทางอุราวาเรสเนี่ย ก็ได้ส่งเจ้าบุ๊ก ลงช่วยทีมนะครับเป็นระยะระยะเลย และบุ๊กเองก็สามารถทำผลงานได้ใช้ได้ครับทำผลงานได้ดี กับทางอุราวาเรส ทำให้ฟอร์มการเล่นของเอกนิษฐ์ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะดี มีโอกาสมีโอกาสสูงพอสมควรครับที่เอกนิษฐ์จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เรารอฟัง แต่สำหรับนะครับ นักเตะนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะติดนะครับเพราะว่า เราก็ลุ้นนะครับแอบ อยากจะให้เขาติดเหมือนกันนะครับอย่าง เจ้ามุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งนะครับของทีมชาติไทยเราเนี่ย ระยะหลังมาเนี่ยตั้งแต่โค้ชอิชิเข้ามา ดำรงตำแหน่งกุนซือใหญ่เนี่ย ทางเจ้ามุ้ยเองเนี่ยยังไม่เคยนะครับมาร่วมงานหรือมาร่วมทีม ในทีมของอิชิเลย แต่ครั้งนี้นะครับ ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยได้สร้างผลงานโดดเด่นพอสมควรครับในไทยลีก ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยเราเนี่ยในการไปเยือนจีนครั้งนี้เราหวังชัยชนะนะครับ การหวังชัยชนะก็ต้องเสริมตัวผู้เล่น แดนหน้านะครับ ศูนย์หน้าแล้วก็แดนมิดฟิลด์เนี่ยเพิ่มเติมนะครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสสูงนะครับที่ธีรศิลป์แดงดาจะติดทีมชาติชุดนี้นะครับ ก็มีหลายๆคนครับที่กล่าวถึงนะครับผมก็เคยกล่าวถึงมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็การประกาศรายชื่อครั้งนี้นะครับโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย ก็จะประกาศในวันที่ยี่สิบสี่คือวันศุกร์และจะมีการให้สัมภาษณ์นิดหน่อยเหมือนเดิมนะครับว่า มีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการแข่งขันครั้งนี้เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ สำหรับข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติจีนเนี่ยต้องขอบพระคุณนะครับมิสเตอร์นูฮาระนะครับคุณนูฮาระนะครับ ได้มาแจ้งข่าวว่า ทีมชาติจีนนะครับโดยโค้ชบันโกอีวานโควิดเนี่ย กำหนดวันนะครับประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติจีนเหมือนกันครับในนัดที่เจอกับไทยเนี่ย เขาก็จะประกาศรายชื่อเหมือนกันเขาประกาศก่อนเราอีกครับเขาประกาศพรุ่งนี้เลยครับ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย บันโกอีวานโควิดจะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติจีนชุดใหญ่นะครับลุยศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกแมตช์ที่เจอกับไทยในวันที่หกมิถุนายน ประกาศก่อนเราสองวันครับ พรุ่งนี้เราจะรู้นะครับว่าทีมชาติจีนเนี่ย ที่บอกว่าจะเจ็บกันเนี่ยจริงหรือไม่ และจะมีตัวผู้เล่นที่เป็นตัวโอนสัญชาติในกี่ตัว พรุ่งนี้เรารู้ครับ เราจะได้พูดคุยกันนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสภาวะการ ก็ถือว่าเป็นการประกาศรายชื่อที่เร็วกว่าเรานะครับ ก็ทางอีชีเองเขาพยายามดึงไปสุดแล้วครับคือประกาศช้าที่สุดก็ถือว่าเรา ต้องไม่แน่ใจว่าเรื่องกำหนดเวลาที่กำหนดไว้แล้ว หรือว่ากำลังทำการเลือกนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นเราก็เยอะนะบอกตรงนะทีมชาติไทยเราเนี่ย มีตัวผู้เล่นในไทยลีกเยอะครับ คือคือเรามีนักเตะทีมชาติไทยหลายตัวที่ไม่ได้ติดเข้ามานะฮะเยอะแยะเลยครับ ก็สามารถเอามาทดแทนได้นะตำแหน่งของนิโคลัสมิโคสัน รวมทั้งนะครับเรื่องของเอราวันกาดิเย่เนี่ยนักเตะวัยสิบแปดปีเนี่ย นะครับที่เล่นอยู่ที่ฝรั่งเศสตอนนี้นะครับ ผมถือว่าเอราวันกาดิเย่เนี่ย สามารถมาทดแทนตำแหน่งของนิโก้นิโคลัสมิโคสันได้เพราะว่าเขาเล่นลักษณะสไตล์เดียวกันครับ แต่นะครับอายุเขาน้อยหน่อยกับกระดูกฟุตบอลเนี่ยอาจจะยังสู้ นิโคลัสมิโคสันยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาอายุมากกว่า เอราวันเนี่ยอายุเพิ่งสิบแปดปียังมีเวลาเล่นให้ทีมยูยี่สิบสามอีกห้าปีครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะเยาวชนแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยไม่เยาวชนแล้วครับเขาบดอัด มาจากยุโรปเนี่ยมันทำให้ ดีกรีฝีเท้าเขาเนี่ย สามารถเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้สบายๆ ก็รอดูครับว่าโค้ชมาซาดะอิชิแล้วก็มาดามแป้งจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เราขาดนิโก้ไปเนี่ย การเล่นนะครับในเกมรุกทางด้านขวามือเนี่ยจะเกิดปัญหา และตำแหน่งนี้เอราวันกาดิเย่ก็ถนัดเสียด้วยครับ แล้วก็การเลี้ยงบุกตะลุยของเขาเนี่ย ผมดูแล้วมันมันสไตล์เดียวกันนะ สไตล์เดียวกันกับนิโก้นะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับโชคดีอย่างหนึ่งคือเรามีตัวผู้เล่นทดแทนเยอะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปโอนตัวต่างชาติมา ตัวผู้เล่นเราเนี่ยสามารถเข้ามาทดแทนกันได้เพราะว่ามาตรฐานบอลลีกเรานะครับไทยลีกเราก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ทางโค้ชมาซาดะอิชิเองเนี่ย เขาเนี่ยติดตามสเกลดูฟอร์มนักเตะละเอียดเหลือเกินครับ ผมคิดว่าตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ย เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยที่ผมคิดว่าขยันที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นก็อิชินี่แหละครับ ติดตามนะครับแมตช์การแข่งขันของไทยลีกนะฮะ ขอให้มีนักเตะที่น่าสนใจเขาจะไปทันทีครับ เขาจะตามไปดูรวมทั้งนักเตะทีมชาติไทยที่อยู่ในชุดที่เขาเลือกไว้แล้วเนี่ยเขาก็ตามไปดูฟอร์มครับ คือเป็นคนทำงาน อย่างรับผิดชอบนะครับไม่มักง่ายแล้วก็มีความขยัน ติดดินนะครับเห็นภาพนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยในการติดตามดู การแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าอิชิเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันอดทนแล้วก็ติดดินมากๆดูน่ารักครับดูเป็นคนที่เรียบง่าย ก็ถือว่าเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ท่านหนึ่งนะฮะเท่าที่ผมเคยเห็นมา ก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางจีนเองเนี่ยฮะ เขาก็ติดตามดู ฟังข่าวคราวนะครับเขาติดตามเราอย่างใกล้ชิดเลย นะครับจะเห็นนะฮะผลสะท้อนออกมาจากข่าวจากสำนักข่าวจีนนี่แหละ บางเรื่องเขารู้มากกว่าทีมชาติไทยเรารู้อีกนะ นะครับเกี่ยวกับตัวผู้เล่นของเราวิธีการเล่นของเรา ความเคลื่อนไหวของนักเตะเราเนี่ยจีนเขาจับตาดูอย่างละเอียดครับ แล้วเขานำเสนอข่าวทีมชาติไทยเป็นระยะระยะเหมือนกัน นะครับช่วงแรกก็เป็นลักษณะที่เป็นข่าวที่ค่อนข้างเราจะต้องมาจับตามองว่าเอ๊ะมันเป็นข่าวเกี่ยวกับ เกมจิตวิทยากับเราหรือไม่ พรุ่งนี้ก็รู้ครับ พรุ่งนี้ก็รู้นะครับข้อประกาศรายชื่อออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง นักเตะที่ว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะจริงไหมหรือโผล่มามีรายชื่อ นะครับแล้วก็ผู้ผู้เล่นที่โอนสัญชาติเนี่ย จะมีเข้ามาเพิ่มเติมจริงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ครับ เราจะทราบทราบก่อนทีมชาติไทยสองวันครับ ทีมชาติไทยเราจะประกาศรายชื่อนะครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมาดๆเลยเนี่ย ก็มีการจับฉลากนะครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สำคัญอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับก็คือฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับแล้วแมตช์ชิงชนะเลิศก็วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปลายปีนี้นะครับก่อนปีใหม่เราจะรู้ว่าใครเป็น เป็นเจ้าอาเซียนนะครับพูดง่ายๆ ก็ได้มีการจับฉลากกันครับวันนี้นะครับ โดยผลการจับฉลากเนี่ยกลุ่ม A นะครับ จะประกอบไปด้วยตัวยืนนะครับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ มาเลเซียนะครับสิงคโปร์กัมพูชาทีมที่ห้าเป็นการเตะเพลย์ออฟระหว่างบรูไนนะครับกับติมอร์เลสเต สาย A นะครับมีทีมชาติไทยนะครับมาเลเซีย สิงคโปร์กัมพูชาแล้วก็ชิงกันระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเตครับใครจะอยู่สาย A กลุ่ม A นะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับสาย B เนี่ย ตัวยืนนะครับก็คือเวียดนามครับ แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ฟิลิปปินส์ เมียนมา แล้วก็สปป.ลาวครับ กลุ่ม B เนี่ยน่าจับตามองนะครับ คู่รักคู่แค้นนะครับมันมาดเลยอะ เวียดนามกับอินโดนีเซียอยู่ด้วยกันครับ อินโดนีเซียก็ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับทีมชาติอินโดนีเซียด้วยนะครับว่า เราอยู่คนละสาย น่าจะมาเราไม่ได้เตะนัดเหย้านัดเยือนกันแล้วครับ ท่านไปอยู่กับสายเวียดนามนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ข้ามสายมาเจอกันก็อาจจะมีโอกาสเจอกันครับ ครั้งนี้นะครับไทยอาจจะมีโอกาสได้เจออินโดนีเซียนะครับ ถ้าเขาปราบเวียดนามได้นะ นะครับ เราก็อย่าประมาทครับ มาเลเซียก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ สิงคโปร์ก็ประมาทไม่ได้เลย กัมพูชาระยะหลังมาก็เล่นดีครับ นะครับ ตั้งแต่มิสเตอร์ฮอนดะเนี่ย ได้ไปพัฒนาทีมเยาวชนทีม youth ของเขาอะกัมพูชาตอนนี้เขามี academy มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ยังมีทีมสโมสรที่ได้มาตรฐานในการที่จะปลุกปั้นบรรดาเยาวชนนักเตะของกัมพูชาขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นผลพวงนะเข้ามาในแนวทาง Japan Way เหมือนเรานะกัมพูชาเนี่ยจับตามองให้ดีครับ ประเทศกัมพูชาเนี่ยนักเตะกัมพูชาในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามิสเตอร์ฮอนดาเนี่ยไป ทำการพัฒนาไว้นะครับทำการพัฒนาทางด้านปูพื้นฐานนะครับสำหรับฟุตบอลของกัมพูชา ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup นะครับจะเริ่มการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ไปสิ้นสุดการแข่งขันชิงชนะเลิศกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ก็จะเป็นการเตะแบบนัดเหย้านัดเยือนครับไปเหย้าไปเยือนกัน แล้วก็เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย จะส่งทีมชาติไทยชุดไหนไป คิดว่าน่าจะเป็นชุดผสมผสานนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ออสตาของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยร่วมทีมไปด้วย การคุมทีมของชุดชุดนี้เนี่ยก็บอกไม่ถูกครับว่าจะเป็น ยู ยี่สิบสาม หรือชุดใหญ่ แต่ผมคิดว่าอยู่ในความรับผิดชอบของมาซาดะอิชิแน่นอนครับ การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย เอ เอฟ เอฟ มิตซูอิเล็กทริกครับเนี่ย ปลายปีนี้เนี่ยถือเป็นการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขา เขาอยากจะเป็นเจ้าอาเซียนเหลือเกินเนี่ย ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเขาคงจะจะเต็มที่นะฮะ แต่นะครับอินโดนีเซียไปอยู่กลุ่ม B กับเวียดนามเนี่ยเวียดนามก็คงไม่ปล่อยอินโดเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาเขาคงจะขอชำระแค้นแหละ นะครับเขาต้องแก้แก้มือแน่นอน นะครับ เพราะว่าอินโดนีเซียสามารถเอาชนะเขาไปได้สองแมตช์ติดต่อกันเมื่อกี้นะครับทำให้เวียดนาม ยังคงคาใจนะครับกับทีม ชาติอินโดนีเซียหรือ ทีมชาติฮอลแลนด์ไกลๆนี่นะทีมชาติฮอลแลนด์ชุด B นะ ก็ถือว่าเวียดนามจะต้องล้างตาแล้วครับงานนี้ก็วันรอคอยนะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันที่เวียดนามรอคอยนะครับในการล้างตากับอินโดนีเซียเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเขาอยู่กลุ่มเดียวกันครับกลุ่ม B ครับ ทีนี้นะฮะเรามาพูดถึงเรื่องทีมชาติไทยเราต่อนิดนึงนะครับว่า การแข่งขันในครั้งนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยที่เจอกับทีมชาติจีนนะฮะ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะฮะว่า ในเมื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเนี่ยไม่สามารถจะแพ้ทีมชาติจีนได้นะครับ และทีมชาติจีนเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะแพ้ทีมชาติไทยได้เลย เพราะว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ชี้ชะตาระหว่างสองทีมชาติเนี่ยใครแพ้ตกรอบทันทีครับ ตกรอบที่ว่าไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใช่ครับแต่มันตกรอบไปแล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชนะก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับในการเคลื่อนไหวต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันการทำการแข่งขันนะครับในระยะเวลานี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับ passion หรือวิธีคิด หรือกำลังใจของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ดังนั้นนะครับ ผมขอเสนอข่าวข่าวสารนะครับในการพูดคุย ไปในทิศทางที่บวกนะครับไปทิศทางที่บวก และการเสนอนะครับแนวคิดแนวความคิดเห็นเนี่ยจะยืนอยู่บนพื้นฐานครอบครัวฟุตบอล นะครับตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เรียกตัวนะครับมาเข้าแคมป์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ยังไม่ถึงเวลาเนี่ย แต่นะครับเท่าที่เราดูตัวผู้เล่นของเราเนี่ย ถ้าจะไม่นับรวมนะครับอาการบาดเจ็บของนิโคลัสมิโกสัน ไม่นับรวมอาการบาดเจ็บของพรรษาเหมวิบูลย์ ที่เหลือนะครับ นักเตะทีมชาติไทยเราตอนนี้ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะฟอร์มไม่เด่นนัก นะครับแต่ถือว่าทีมชาติไทยเราชุดนี้รายชื่อเดิมเนี่ย ถือว่าทำผลงานได้ดีกับสโมสรครับแล้วก็นักเตะนะฮะที่ยังไม่ได้เข้ามาติดทีมชาติไทย ในดีกรีของนักเตะเหล่านี้ก็คือทีมชาตินั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาไม่ว่าจะเป็น เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยก็ต่างมีผลงานที่ใช้ได้และผลงานที่ดีทั้งสิ้นครับ ดังนั้นนะครับแนวโน้มของเราเนี่ยก็คิดว่าการแข่งขันกับทีมชาติจีนเนี่ย น่าจะมีอะไรดีๆที่ สร้างผลงานที่ดีนะครับให้กับ ทีมชาติไทยของเราได้แน่นอนครับสำหรับนักเตะของเรา ตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราควรร่วมให้กำลังใจกันอย่างยิ่งนะครับว่าในแมตช์สำคัญนี้มันหมายถึงการเข้ารอบการคัดเลือกฟุตบอลโลกเข้าไปในรอบที่สามเนี่ยจะเป็นรอบที่เราจะชิงตัวนะครับไปฟุตบอลโลกแล้ว ในแมตช์ที่จะเจอกับจีนที่เราจะไปเยือนเขาที่เซินหยางวันที่หกมิถุนายนเนี่ย นะครับเรามาช่วยกันให้กำลังใจครับ เรามาช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ติดตามติดตามข่าวนะครับว่า มาซาดะอิชิอิจะเลือกใครนะครับเราจะได้พูดคุยกันแน่นอนครับว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเราให้รายชื่อมาก่อนครับ ผมจะดูแนวโน้มเลยว่าเราแข่งขันกับจีนเนี่ยเราจะรู้ผลนะฮะภายในวันศุกร์นี้แหละครับทั้งทีมชาติจีนและทีมชาติไทยนะครับที่จะเจอกันว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราหรือเขา <laughs> ต้องพูดคำนี้เลยเพราะว่าใครแพ้ตกรอบครับง่ายๆเลยนะครับก็เรารอดูนะครับวันพรุ่งนี้ทีมชาติจีนประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติจีนและอีก สองถึงสาม วันนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยจะประกาศรายชื่อเหมือนกันประกาศห่างกันสองวันครับเดี๋ยวเราจะทราบนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ